ถ้าเส้นเลือดเส้นนี้มีการตีบตันนะหรือถูกกด ทำให้แคบลงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ความดันโลหิตสูงครับ ถูกต้องแล้วครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องการออกกำลังกายในภาวะความดันโลหิตสูงครับ จากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขเมื่อปี 2559 เรามีคนไทยที่เป็นความดันโลหิตสูงอยู่ 13 ล้านคน เป็นภัยเงียบ ที่ซ่อนอยู่แล้วเราไม่รู้ตัวนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความดันของท่านตัวบนและตัวล่างสูงกว่า 140 และ 90 มิลลิเมตรปรอทท่านเป็นผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ผลเสียคืออะไร มันทำให้เกิดความเสียหายของเส้นเลือดตรงนี้นะครับ เช่นที่ลูกตานะฮะ ที่สมอง ที่ไต ที่หัวใจ เป็นอวัยวะที่เสี่ยงทั้งสิ้น ปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้เราเป็นความดันโลหิตสูงก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยตีบลงกระทันหัน เช่น ความเครียด อายุที่เพิ่มขึ้น ความอ้วนนะครับ พฤติกรรมเหนื่อยนิ่งไม่ออกกำลังกายนะฮะ เรื่องของกรรมพันธุ์ การได้รับเกลือนะฮะ กินเค็มมากเกินไป นะครับ พวกนี้ทำให้ความดันโลหิตเราพุ่งปริ๊ดทั้งสิ้น ถ้าเราออกกำลังกายแล้วนะฮะ ความดันโลหิตจะลดลงได้อย่างไร นะครับ ในงานวิจัยทั่วโลกเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเมื่อเราออกกำลังกาย นะตัวเส้นเลือดเองเนี่ยนะฮะซึ่งมีการ ขยายแล้วก็หุบขยายแล้วก็หุบเนี่ยจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมานะครับในการทำให้เส้นเลือดขยายตัว สารทำให้เส้นเลือดขยายตัวทำให้ความดันโลหิตเราลดลง แต่ท่านจำเป็นต้องออกกำลังกายนะครับ การเตรียมตัวก่อนออกกำลังกายไม่ใช่ผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูงทุกคน นึกจะออกไปวิ่งก็ไปทำได้นะครับต้องทำ4ข้อต่อไปนี้อันที่1ควรจะไปพบแพทย์ก่อนเพื่อมีการปรับยา อันที่2ใส่ชุดกีฬานะครับที่หลวมนะครับไม่ใช่ใส่รัดๆแล้วยิ่งทำให้เส้นโลหิตเราตีบลงไปอีกนะฮะ อันที่3ก็คือวัดความดัน ถ้าวันไหนท่านมีความดันตัวบนตัวล่าง200 110อย่างนี้นะฮะตัวล่าง110ไม่ควรออกกำลังกายในวันนั้น อันที่4ยืดเหยียดนะครับยืดเหยียดร่างกายก่อนให้พร้อมก่อนออกกำลังกาย งานวิจัยทั่วโลกออกมาตรงกันนะครับการออกกำลังกายเพื่อให้ความดันโลหิตเนี่ย ลดลงเนี่ย ให้ทำอยู่2แบบนะครับอันที่1คือแอโรบิก ออกกำลังกายแบบแอโรบิกทำให้หัวใจทำงานมากขึ้นระบบการเผาผลาญเพิ่มขึ้นการไหลเวียนโลหิตเพิ่มขึ้นนะครับ การออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ยเขาให้ทำที่ประมาณ 30-60 นาทีนะครับ ต่อวันสัปดาห์ละ3ครั้งนะครับเช่นอาจจะทำจันทร์พุธศุกร์ นะครับออกกำลังกายแบบที่2นะฮะก็คือออกกำลังกายแบบ มีแรงต้านทาน นะครับนะฮะเช่นออกกำลังกายของแขน วันหนึ่งออกกำลังกายของขาอีกวันหนึ่งนะครับ วันอังคารวันพฤหัสเพราะฉะนั้นถ้าเราวางโปรแกรม5วันเราจะทำได้ครบทั้ง2อย่าง การออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับเช่น วิ่งนะฮะวิ่งเหยาะนะครับการขึ้นลงบันไดนะครับขี่จักรยาน หรือว่าไปเต้นแอโรบิกก็ตามนะครับ ที่ระดับความหนักปานกลางนะครับ 30-60 นาทีสัปดาห์ละ3วัน ออกกำลังกายแบบ มีแรงต้านนะครับให้ยกน้ำหนักในขนาดที่เรายกได้ประมาณ 8-12 ครั้ง 1 ชุดแล้วก็หยุดวันหนึ่งทำ3ชุดนะครับแค่นั้นพอนะกล้ามเนื้อเราจะถูกสั่งให้ทำงานเส้นเลือดที่อยู่ตามกล้ามเนื้อจะถูกสั่งให้หลั่งสารในการทำให้เส้นเลือดขยายตัวครับ การออกกำลังกายเพื่อ ลดภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับแต่ว่าทำแล้วได้ผลนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นในการ ออกกำลังกายเพื่อตัวท่านเองต่อไป พบกันในตอนหน้าสวัสดีครับ